อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย สำหรับคนรักประวัติศาสตร์ที่นี่ล่ะใช่เลย เพราะคุณจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ในบทหนึ่งแห่งสมัยสุโขทัยที่คนไทยภาคภูมิใจ ที่นี่ครอบคลุมพื้นที่ตำบลศรีสัชนาลัย ตำบลสารจิต ตำบลหนองอ้อ และตำบลท่าชัย สำหรับเมืองโบราณศรีสัชนาลัยนั้น อยู่ในเขตหมู่บ้านพระปรางตำบลศรีสัชนาลัย เดิมชื่อว่า เมืองเฉลียง แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นศรีสัชนาลัย ในสมัยกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงขึ้นครองกรุงสุโขทัย และได้สร้างเมืองขึ้นใหม่เป็นศูนย์กลางการปกครองแทนเมืองเฉลียง ภายในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ น่าตื่นตาด้วยโบราณสถานและโบราณวัตถุทั้งหมด 215 แห่ง และสำรวจค้นพบแล้ว 204 แห่ง แต่ละแห่งล้วนจุคุณค่าแห่งอดีตกาลที่น่าเรียนรู้ น่าชมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระบรมธาตุเมืองเฉลียง หรือเรียกอีกชื่อว่าวัดพระปราง ตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองเก่าศรีสัชนาลัย ลงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 3 กิโลเมตร ภายในเต็มไปด้วยโบราณสถานสำคัญมากมาย ได้แก่ปรางประธานก่อด้วยศิลาแลงฉาบปูนสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยา ทั้งบริเวณเรือนธาตุด้านหน้ามีบันไดขึ้นองค์ปรางสู่ซุ้มโถง สังเกตว่าภายในพบรอยจิตรกรรมฝาผนังแต่ค่อนข้างลบเลือนไปมาก ส่วนด้านหน้ามีวิหารประดิษฐาน พระพุทธรูปขนาดใหญ่ปางมารวิชัย ทางขวามีพระพุทธรูปปูนปั้นปางลีลางดงาม ทางด้านกำแพงวัดเป็นศิลาและแท่นกลมขนาดใหญ่ เรียงชิดติดกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 60 เมตร ยาว 90 เมตร เหนือซุ้มประตูทำเป็นรูปคล้ายหลังคายอด และเหนือซุ้มขึ้นไปเป็นปูนปั้นรูปพระพักตร์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระธาตุมุเตาอยู่ด้านหลังปรางประธานนอกกำแพงแก้ว มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงมอญโดยในการขุดแต่งเมื่อพ.ศ. 2535 ได้พบทองจังโก้ประดับส่วนยอดของเจดีย์ทางด้านหลังมีมณฑปพระอัฏฐารสที่น่าจะเป็นมณฑปพระสี่อิริยาบถต่อมาได้ซ่อมแซมดัดแปลงใหม่อีกครั้ง ภายในซุ้มคูหามีพระพุทธรูปยืนเดิมมณฑปมุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินเผา นอกจากนี้ยังมีวิหารพระสองพี่น้อง อยู่ทางซ้ายมณฑปพระอัฏฐารสก่อด้วยศิลาแลง มีพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยสององค์อยู่บนแท่นพระทางขวาของพระวิหารพบฐานรอยพระพุทธบาท โบสถ์ตั้งอยู่ด้านหน้า ปัจจุบันได้มีการบูรณปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ขึ้นใหม่ทั้งหลังโดยสร้างทับโบสถ์เดิมกุฏิพระร่วงพระลือหรือศาลพระร่วงพระลือ มีลักษณะเป็นมณฑปที่มีฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้าง หลังคาทรงมณฑปก่ออิฐซ้อนกันสี่ชั้นภายในประดิษฐานรูปหล่อพระร่วงพระลือ จำลอง วัดเขาพนมเพลิง ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมเพลิงภายในกำแพงเมือง โดดเด่นด้วยเจดีย์ประธานทรงกลมและมณฑปที่ก่อด้วยศิลาแลง ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสยกพื้นสูง หลังคาโค้งแหลมมีบันไดทางขึ้นสู่มณฑปที่ชาวบ้านเรียกว่าศาลเจ้าแม่ละอองสำลีโดยสามารถขึ้นวัดได้สองทางได้แก่ทางด้านหน้าวัดแก่งหลวงและด้านข้างวัดซึ่งทางขึ้นเป็นบันไดศิลาแลงวัดเขาสุวรรณคีรี ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกถัดจากเขาพนมเพลิงไปประมาณ 200 เมตร ที่นี่มีกลุ่มโบราณสถานที่สำคัญ คือเจดีย์ประธานทรงกลมขนาดใหญ่ก่อด้วยศิลาแลงฐานเขียงใหญ่ 5 ชั้นใช้เป็นลานประทักษิณมีซุ้มพระทั้ง 4 ด้านตรงก้านฉัตรมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางลีลาในท่าเดินจงกรมรอบก้านฉัตรเช่นเดียวกับวัดช้างล้อม ด้านหลังเจดีย์ประธานมีเจดีย์ทรงกลมล้อมรอบด้วยแนวกำแพงศิลาแลงวัดช้างล้อมอยู่ภายในกำแพงเมืองศรีสัชนาลัย บนที่ราบเชิงเขาด้านทิศใต้ของเขาพนมเพลิง มีโบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์ประธานทรงลังกา ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ภายในกำแพงแก้วสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่ฐานเจดีย์มีช้างปูนปั้นยืนหันหลังชนผนังเจดีย์อยู่โดยรอบจำนวน 39 เชือกและช้างที่อยู่ตามมุมเจดีย์ทั้ง 4 ทิศตกแต่งเป็นช้างทรงเครื่อง มีลวดลายปูนปั้นประดับที่คอต้นขาและข้อเท้าทางด้านหน้าเจดีย์ประธานมีบันไดขึ้นสู่ลานประทักษิณเหนือฐานประทักษิณมีซุ้มพระพุทธรูปปางมารวิชัย ผนังซุ้มมีประติมากรรมรูปต้นโพอยู่เบื้องหลังพระพุทธรูป แต่พระพุทธรูปได้ถูกทำลายไปคงเหลือเพียงองค์เดียวทางด้านทิศเหนือเท่านั้น บริเวณองค์ระฆังขึ้นไปเป็นบัลลังก์ก้านฉัตร ประดับด้วยรูปพระสาวกปูนปั้นลีลานูนต่ำจำนวน 17 องค์มีวิหารอยู่ด้านหน้าเจดีย์ประธาน นอกจากนั้นเป็นวิหารขนาดเล็กๆ 2 หลังและเจดีย์ราย 2 องค์ ทั้งนี้วัดช้างล้อมที่เมืองศรีสัชนาลัยตัวช้างจะมีลักษณะที่เด่นกว่าช้างปูนปั้นที่วัดอื่นๆ กล่าวคือยืนเต็มตัวแยกออกจากผนังมีขนาดสูงใหญ่กว่าช้างจริงและด้านหน้ามีพุ่มดอกบัวปูนปั้นประดับไว้วัดเจดีย์7แถวตั้งอยู่ด้านหน้าวัดช้างล้อม จุดเด่นของวัดนี้คือเจดีย์แบบต่างๆที่มีอยู่มากมายและเป็นศิลปะแบบสุโขทัยและศิลปะศรีวิชัยผสมสุโขทัยโดยแท้ นับว่ามีความสวยงามมากกว่าวัดอื่นในสุโขทัยเลยทีเดียว โดยโบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์ประธานรูปดอกบัวตูมอยู่ด้านหลังพระวิหารและเจดีย์รายรวมทั้งอาคารขนาดเล็กแบบต่างๆจำนวน 33 องค์มีกำแพงแก้วล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง นอกกำแพงมีโบสถ์และบ่อน้ำเจดีย์รายที่วัดเจดีย์7แถวแห่งนี้ได้รับอิทธิพลศิลปะจากที่ต่างๆหลายแห่งเช่นลังกาและพุกามด้านหลังเจดีย์ประธานมีเจดีย์รายที่มีลักษณะเด่นคือฐานเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมจัตุรัสยอดเป็นทรงกลม ภายในเจดีย์มีซุ้มโถงเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปูนปั้น มีภาพจิตรกรรมเป็นภาพอดีตพระพุทธเจ้า เหล่าเทวดาและกษัตริย์ส่วนซุ้มจรนำด้านหลังของเรือนธาตุทำเป็นพระพุทธรูปนาคปรก ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าวัดเจดีย์7แถวเป็นที่ประดิษฐานพระอัฐิของพระราชวงศ์สุโขทัย วัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ตั้งอยู่ภายในกำแพงเมืองซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดเจดีย์7แถวนัก มีโบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์ประธานทรงกลมก่อด้วยศิลาแลงองค์ระฆังได้พังทลายลงด้านหน้ามีบันไดขึ้นไปจากมุกหลังของวิหารถึงเรือนธาตุเพื่อสักการะพระพุทธรูป เจดีย์ประธานมีวิหารและมุกด้านหน้า ส่วนด้านหลังมีบันไดขึ้น5ทางเสาวิหารและกำแพงวัดก่อด้วยศิลาแลงวัดสวนแก้วอุทยานน้อยหรือวัดสะแก้วอยู่ห่างจากวัดช้างล้อม 200 เมตร กลุ่มโบราณสถานมีกำแพงแก้วล้อมรอบ มีประตูทางเข้าด้านหน้าและด้านหลังวัด มีโบราณสถานประกอบด้วยเจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงดอกบัวตูมล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว วิหารมีซุ้มพระตั้งอยู่ด้านหลังลักษณะเป็นมณฑปหลังคามณฑปเป็นรูปโค้งแหลมภายในประดิษฐานพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัยวัดนางพญาตั้งอยู่แนวเดียวกับวัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ เป็นวัดที่มีลวดลายปูนปั้นงดงามมาก โดยปรากฏอยู่บนซากผนังวิหารด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นวิหารขนาด7ห้องเสาวิหารทุกด้านมีเทพนมและลวดลายต่างๆทำด้วยสังคโลกไม่เคลือบเจดีย์ประธานของวัดเป็นเจดีย์ทรงกลมตั้งอยู่บนฐานประทักษิณซุ้มด้านหน้ามีบันไดทางขึ้นจนถึงโถงเจดีย์ตรงกลางโถงมีแกนเจดีย์ประดับด้วยลวดลายปูนปั้น วิหารก่อด้วยศิลาแลงมีมุกหน้าและมุกหลัง ผนังวิหารเจาะช่องแสงผนังด้านใต้มีลวดลายปูนปั้น ลักษณะเด่นก็คือลวดลายปูนปั้นทำเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งวานรกำลังวิ่งทว่าถูกทำลายไปบางส่วน นอกจากนั้นยังมีลวดลายพันพฤกษาและรูปเทพนมที่เป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้น วัดชมชื่นตั้งอยู่ริมแม่น้ำยมห่างจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุมาทางทิศตะวันออกประมาณ 400 เมตร โบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์ประธานทรงกลมก่อด้วยศิลาแลง วิหารอยู่ด้านหน้าเจดีย์ประธานก่อด้วยศิลาแลงขนาด6ห้องมีมุกยื่นออกมาด้านหน้าด้านหลังพระวิหารเชื่อมต่อกับมณฑปคล้ายเป็นห้องทึบอยู่ท้ายวิหาร หลังคาใช้ศิลาแลงก่อให้เหลื่อมเข้าหากันเป็นรูปจั่วแหลม ด้านหน้าทั้งสองข้างมณฑปทำเป็นซุ้มจรนำสองซุ้มด้านหลังมีซุ้มจรนำเดิมประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรก แต่ปัจจุบันได้สูญหายไปแล้วนอกจากนี้ยังมีลวดลายปูนปั้นที่หน้าบันด้านหลังมณฑป จากการขุดค้นบริเวณด้านหน้าพระวิหารพบหลักฐานโครงกระดูกมนุษย์จำนวน 15 โครงในระดับความลึก 7-8 เมตร อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 9 ถึงสมัยทวารวดีประมาณพุทธศตวรรษที่ 12-16 และได้พบกลุ่มโบราณสถานก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่ และพบเครื่องถ้วยเฉลียงจำนวนมาก ประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 จนถึงสมัยสุโขทัย ที่ตั้ง ห่างจากตัวอำเภอศรีสัชนาลัยลงมาทางอำเภอสวรรคโลก 11 กิโลเมตร หรือห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 550 กิโลเมตร อุทยานเปิดทุกวันเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา